はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับสังครับผมกลับสู่เกมฟาซาเลทูนะครับและในคลิปทำของ part นี้ครับผมก็อัดคลิปนี้เอาไว้ในช่วงที่มีการบวก boost การทำออฟ 15% อยู่นะครับแล้วก็คลิปในครั้งนี้ผมจะมาทำอาวุธที่จะมีออฟที่มีการเพิ่มในส่วนของ EXP หรือก็คือเป็นอาวุธที่ทำให้เราได้รับในส่วนของค่าประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะทำใส่ในส่วนของอาวุธตัวนี้เลยกับอาวุธ Bullet Bow หรือก็คืออาวุธธนูนะครับที่มีชื่อว่าเอเดลุอีโอนะครับซึ่งอาวุธอันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่หลายคนก็อาจจะงงว่านี่มันอาวุธอะไรวะนะครับอาวุธอันนี้จะเป็น Rarity แค่9ดาวเท่านั้นเองซึ่งอาวุธอันนี้นะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือหน้าตาในส่วนของตัวอาวุธธนูตัวนี้นะครับซึ่งถามว่าใครที่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่านี่เป็นอาวุธประจำตัวของตัวละคร EO นะครับซึ่งเป็นตัวละครฝ่ายหญิงที่ชนะการประกวดตั้งแต่ปี 2014 นู่นเลยนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะเก่านะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาวุธที่เก่ามากก็ตามจนถึงแพทปัจจุบันณตอนนี้นะครับมันเป็นอาวุธเพียงตัวเดียวในเกมเลยที่มีออฟ potential หรือก็คือออฟทองที่มีการเพิ่มในส่วนของ EXP นั่นเองหรือก็คือในครั้งนี้นะครับผมจะมาทำอาวุธที่จะมีออฟที่แบบเป็นการเพิ่มในส่วนของ EXP แล้วตัวอาวุธเองเนี่ยก็จะยังมีการเพิ่มในส่วนของ EXP เข้าไปอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งในขั้นตอนแรกนี้เราก็ต้องมีการเพิ่มในส่วนของจำนวนสล็อตของออฟก่อนนะครับซึ่งในครั้งนี้ผมจะทำเป็นอาวุธที่จะมีประมาณสัก 5 หรือไม่ก็ 6 สล็อตก็แล้วกันนะครับโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยก็เริ่มจากอาวุธตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับซึ่งตอนนี้จะมีเป็น 2 สล็อตเราก็ต้องมีการเพิ่มในส่วนของจำนวนออฟเนี่ยให้ขึ้นเป็น 3 ก่อนนะครับก็จะมีในส่วนของอาวุธตัวนี้ อาวุธตัวนี้มี power 1 ใช่ไหมอันนี้ไม่มีอันนี้มีอันนึงไม่พอมีชิ้นนี้ power ซ้ำเหมือนกันไม่เอาอันนี้ไม่ใช่แล้วก็อันนี้ได้ อาวุธตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของชูดกับ stamina ซึ่งก็จะเป็นออฟที่มันจะติด 100% แบบนี้นะครับโอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่มีการบวกบูการทำออฟ 15% ก็เลยจะติด 100% แบบนี้นะครับแล้วก็กดตกลงไปได้เลย
うん、成功のようだね。
ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มจาก 3 ขึ้นเป็น 4 นะครับแล้วก็เลือกออฟขยับเข้ามาเหมือนเดิมก็จะมีเอาเป็นชิ้นนี้ก็แล้วกันแล้วก็จะหาอีกสักชิ้นหนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าหากว่าเราทำงี้ได้ไหมกดตกลงไปเลย จากนั้นนะครับก็ใส่ออฟขยับเข้าไป 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์การติดของมันเนี่ยมันจะเป็น 75% นะครับซึ่งความจริงผมใช้ที่บวกอัตราการติด 30% ไปเลยเท่านี้ก็สามารถดันให้เป็น 100 ได้อยู่แล้วนะครับเอางี้แล้วกันเนอะ
うん、成功のようだね。
โอเค ถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่มจาก 4 ขึ้นเป็น 5 นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของอาวุธตัวนี้มา อาวุธตัวนี้มีออฟแค่1ตัว แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธตัวไหนวะ อันนี้มี stamina เหรอ เอ๊ะ มันซ้ำหรือเปล่าวะ stamina power อันนี้ซ้ำไม่เอานะครับ ก็ต้องเป็นอาชินี่ body โอเค ก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับ โอเค เราก็ใช้ในส่วนของเพิ่มอัตราการติดอีก 30% ก็สามารถได้100 ได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความจริงตอนเนี้ยมันจะต้องมีการติดแค่ 60% นะ แล้วก็ต้องใช้หลอด 40% ไปเลยที่จะสามารถทำติดทั้งหมดได้นะครับ
うん、成功のようだね。
ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มสล็อตจาก 5 ขึ้นเป็น 6 นะครับ ไหนดูซิว่าเรามีของพอไหม ก็จะมีชิ้นนี้อันหนึ่ง โอ้ความจริงชิ้นเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วเนอะ ไหนดูซิ ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำการเพิ่มสล็อตจาก 5 ขึ้นเป็น 6 เนี่ย แต่ว่าใช้ในส่วนของวัตถุดิบแค่ชิ้นเดียว มันจะติดตามนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมครับว่าพอใช้การติดของมันเนี่ย มันจะเป็น 60% ซึ่งความจริงจะต้องติดลบอีก 15% ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมมีการเพิ่มในส่วนของออฟเข้าไปอีก1ตัว 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยผมใส่วัตถุดิบไปแค่ชิ้นเดียว มันจะติดรวมกันแล้วเนี่ยเป็น 60% แต่ว่าคราวนี้มันจะกลายเป็น 70% แล้วนะครับ ก็คือมันจะมีการอะไรนะมันมีจำกัดอยู่ว่าถ้าหากเราใช้วัตถุดิบตั้งแต่ 2 ชิ้นเนี่ย มันจะเป็นการติดแบบเต็มที่ แต่ถ้าหากว่าเราใช้แค่ชิ้นเดียวเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดของมันก็อาจจะไม่ได้สูงสุดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการใช้วัตถุดิบให้ครบด้วย ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะใช้ 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ที่เพิ่มอัตราการติด 30% เท่านี้ก็สามารถดันไป 100 ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
素晴らしく運がいいな、君は。
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ออฟเข้าไปในตัวอาวุธหลักของเรา แล้วก็เลือกอาวุธธนูของเราเป็นตัวตั้งต้นแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการใส่ออฟเข้าไปเป็น 6 สล็อตเรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการใส่ออฟที่มีการเพิ่มในส่วนของตัว EXP นะครับ ซึ่งก็จะเป็นออฟตัวนี้เลย กับออฟที่มีชื่อว่า EXP Boost ขั้นที่ 3 นะครับ ซึ่ง EXP Boost เนี่ยมันจะมีเป็น 3 ขั้น ซึ่งขั้นที่ 3 จะเป็นขั้นสูงสุดนะครับ ซึ่งก็จะมีการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับเรา 10% จากออฟตัวนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของออฟ EXP Boost จะเป็นออฟที่ตามปกติจะไม่สามารถทำการย้ายได้นะครับ ถ้าหากว่าเราใส่เข้าไปแค่ชิ้นเดียวโดดๆเนี่ย ก็จะไม่มีในส่วนของออฟ EXP Boost ให้เราสามารถทำการสร้างได้นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการใส่เข้าไปเป็น 2 ชิ้น เป็น 3 ชิ้นแบบนี้ ก็จะยังไม่สามารถทำในส่วนของ Off EXP Boost ได้นะครับ เราต้องมีออฟตัวนึงเข้ามาช่วย ซึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของออฟตัวนี้นะครับ กับออฟที่มีชื่อว่ากิฟูโตเรเซปูตาหรือก็คือ Gift Receptor นะครับ Gift Receptor จะเป็นออฟที่จะสามารถทำให้ออฟที่แบบเป็นในส่วนของ EXP Boost Meseta Fever แล้วก็ Lucky Light เนี่ยสามารถทำการสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีในส่วนของออฟตัวนี้เป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการทำของครั้งนี้ด้วย แล้วก็ถัดมานะครับก็ต้องมีการใส่ในส่วนของตัว EXP เข้าไป แต่ถึงแม้ว่าจะต้องมีในส่วนของ Gift Receptor นะครับ แล้วก็ต้องมีในส่วนของตัว EXP Boost เนี่ยอย่างน้อยๆ 2 อันจะสามารถทำการสร้างได้นะครับ เพราะตอนเนี้ยมันจะไม่มีในส่วนของ Off EXP ให้เราสามารถทำการสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยๆ 2 ชิ้น แล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะมี Gift Receptor 1 อัน แล้วก็ EXP Boost อีก 2 อันนะครับ เราจะสามารถทำในส่วนของ EXP Boost ขั้นที่ 3 ติด 30% ได้นะครับ บวก Event อีก 15 ก็เลยกลายเป็น 45% ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงส่วนเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับ ก็ต้องมีการเพิ่มเข้าไปอีก 1 ชิ้น โอเค ตอนนี้ผมก็จะมี Gift Receptor 1 อัน แล้วก็ EXP Boost ขั้นที่ 3 เนี่ย 3 อันด้วยกันนะครับ เท่านี้ก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดจนเป็น 50% แล้วนะครับ บวก Event อีก 15 ก็จะกลายเป็น 65% แล้วก็ทีนี้นะครับ มันจะยังเหลือช่องว่างอยู่อีก 1 ช่อง ผมก็เลยจะขอเพิ่มในส่วนของโซเข้าไปก็แล้วกัน ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของอาวุธตัวนี้นะครับ ที่ตอนนี้มีในส่วนของโซที่เป็น อิคุสุเทรุโซ ซึ่งโซอันนี้นะครับจะเป็นโซที่มีการบวกพลังโจมตีสาย R 30 พลังป้องกันอย่างละ 20 HP 20 แล้วก็ PP อีก 2 ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของโซนะครับ ตามปกติเนี่ยมันก็ต้องมี 2 ชิ้นที่สามารถทำการย้ายได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันจะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งก็จะอยู่ในวัตถุดิบตัวแรกสุดเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่มีในส่วนของ Gift Receptor มันจะมีในส่วนของ Orb Soul Receptor ติดมาด้วยนะครับ ซึ่ง Orb Soul Receptor นะครับ จะเป็น Orb ที่จะทำให้ในส่วนของโซบางตัวนั้น สามารถทำการสร้างติดแบบ 100% ไปได้เลย แล้วก็จะใส่แค่ชิ้นเดียวด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะมีในส่วนของตัว EX T Soul แค่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Soul Receptor 1 ตัว เท่านี้ผมก็สามารถทำในส่วนของตัวโซตัวนี้ได้แล้วนะครับ Ikusu Teru Soul ซึ่งโซอันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะติดแบบ 100% ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผลมาจากตัว Orb Soul Receptor นะ แต่ว่า Soul Receptor เนี่ย มันจะทำแบบนี้ได้เพียงแค่ในส่วนของโซบางตัวเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ใส่ในส่วนของโซตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่ 3 แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราจะใส่ในส่วนของอะไรเข้าไปก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างเช่น ตอนนี้เรามีในส่วนของชุด IV พอดีเลยนะครับ ก็ใส่เข้ามา แล้วก็มีอะไรอีก มีในส่วนของ Stamina 3 Spita 3 นะครับ แล้วก็ใส่ออฟขยะเข้าไป ซึ่งความจริง 4 อันล่างเนี่ย จะใส่ออฟอะไรเข้าไปก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมจะใช้แค่ในส่วนของตัว Ikusu Teruso แล้วก็ EXP Boost ขั้นที่ 3 เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการใช้ไอเทมที่เพิ่มอัตราการติด 40% เท่านี้ก็สามารถดันเป็น 100 ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
素晴らしく運がいいな、君は。
โอเคครับ ก็ทำในส่วนของอาวุธชิ้นหลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นวัตถุดิบชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่2นะครับ 2 ชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นที่ก็จะทำเหมือนกับในส่วนของตัวชิ้นหลักเลย แต่ว่าจะใช้แค่ในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่ 3 เท่านั้นนะครับ ส่วนโซเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แล้วนะครับ ก็คือมีแค่ในส่วนของตัว EXP วิธีการทำก็คือทำการหาในส่วนของตัวอาวุธที่แบบมีในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่ 3 3 อัน แล้วก็ตามด้วย Gift Receptor อีก 1 อัน เท่านี้ก็สามารถทำในส่วนของชิ้นที่ 1 กับ 2 ได้แล้วนะครับ แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ในส่วนของตัวอาวุธนะครับ มันจะเป็นอาวุธที่ถ้าหากว่าทำการตีบวกเป็น 35 ได้ จะสามารถสร้างออฟตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ในส่วนของชิ้นที่ 1 ก็จะเป็นชิ้นนี้ จะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่า VA Dema นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่จะสามารถทำออฟที่มีชื่อว่า Anasa History หรือก็คือ Another History นะครับ จะเป็นออฟที่จะมีการเพิ่มในส่วนของ EXP ให้เราอีก 10% ซึ่งก็จะเป็นออฟที่สามารถใส่ไปพร้อมๆกับในส่วนของตัว EXP Boost ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของอาวุธตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธ 14 ดาวซีรีส์ดิมนะครับ จะเป็นอาวุธที่สามารถทำออฟอันส่วนของชุด VI ซึ่งเป็นออฟที่แบบมีการเพิ่มพลังโจมตีใส่ R 45 หน่วยนะครับ แล้วก็ 2 อาวุธนี้ก็จะมีในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่ 3 ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในเมื่อเรามี EXP Boost ถึง 3 ชิ้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีในส่วนของตัว Gift Receptor เหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้จะมีทั้ง Gift Receptor แล้วก็จะมีทั้งในส่วนของ Soul Receptor ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นในส่วนของออฟที่ใช้ในการทำให้ในส่วนของตัว อิคุสุเทรุโซที่เราใส่เข้าไปในชิ้นหลักเนี่ยสามารถทำการสร้างได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไอเทมจากหลอดทำออฟนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยในครั้งนี้นะครับผมจะเลือกที่จะใช้ในส่วนของ I Attack กับ PP ระดับ 3 นะครับ ซึ่งไอเทมอันนี้จะทำออฟที่มีชื่อว่ากุเรสุชูโตหรือก็คือ Great Shoot นะครับ Great Shoot จะมีการบวกพลังโจมตีใส่ R 50 แล้วก็ PP อีก 5 ด้วยนะครับ ซึ่งความจริงเราจะใช้แบบเป็นหลอดระดับแกนเลยก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยราคามันจะยังแพงอยู่ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ในส่วนของชิ้นนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับราคาของมันเรียกได้ว่าค่อนข้างจะถูกพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยที่จะใช้ในส่วนของชิ้นนี้มาในการทำของครั้งนี้นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าหากว่ารวมกับในส่วนของไอเทมตัวเนี้ยก็จะมีเป็น 1 ตัว แล้วก็จะมี XP เป็น2 Another เป็น 3 ชุดเป็น 4 แล้วก็ในส่วนของ EXP เป็น 5 ใช่ไหมครับ มันจะยังเหลืออยู่อีก 1 ช่อง ซึ่งอีก 1 ช่องเนี่ยผมขอใช้การเสี่ยงดวงในการทำของครั้งนี้หน่อยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของออฟตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธชิ้นนี้นะครับ ที่จะมีในส่วนของออฟที่มีชื่อว่า Ripa หรือก็คือ Ripper นะครับออฟตระกูล Ripper นะครับจะเป็นออฟที่ถ้าหากว่าเราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ท่านั้นๆ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะครับ อย่างเช่นในครั้งนี้เนี่ยผมเลือกออฟตัวนี้มา นั่นก็คือ Ripper คาเซจากคูเทนหรือก็คือ Ripper Wind Weakness นะครับถ้าหากว่าเราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ธาตุลม จะทำให้เรามีพลังโจมตีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าออฟตระกูล Ripper เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ธาตุลมนะมันจะมีทั้งธาตุไฟ น้ำแข็งสายฟ้าลมแสงมืดคือมีครบเลยแล้วก็เป็นออฟที่มีเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยค่อนข้างจะต่ำพอสมควรด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับแล้วก็เลือกอาวุธหลักของเราเป็นตัวตั้งต้นเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ชิ้นหลักของเรานะครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวอิคุสุเทรุโซแล้วก็ EXP Boost ขั้นที่3นะครับจากนั้นถัดมาชิ้นที่1ชิ้นที่1เนี่ยก็จะเป็นอาวุธตัวนี้ที่สามารถทำในส่วนของตัว Another History ได้แล้วก็มีการใส่ในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่3เข้าไปแล้วนะครับจากนั้นถัดมาชิ้นที่2ชิ้นที่2ก็คือจะเป็นในส่วนของอาวุธซีรีส์ดิมนะครับที่สามารถทำออฟที่เป็นในส่วนของชูด VI ได้แล้วก็มีการใส่ในส่วนของ EXP Boost เข้าไปเช่นกันนะครับแล้วก็ถัดมาชิ้นที่3ชิ้นที่3เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นอาวุธที่จะมีทั้งในส่วนของ Gift Receptor แล้วก็ในส่วนของ Soul Receptor ด้วยนะครับเท่านี้ก็สามารถทำในส่วนของตัว EXP แล้วก็ทำในส่วนของตัว Soul ได้แล้วนะครับแล้วก็จะยังเหลือช่องว่างอยู่อีก2ช่องนะครับก็จะเป็นการใส่ในส่วนของตัว Ripper เข้าไปซึ่งในส่วนของ Off Ripper นะครับถ้าหากว่ามีแค่ชิ้นเดียวเนี่ยจะไม่สามารถทำการสร้างได้ต้องมี2ชิ้นเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็ถามว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยก็ต้องมีการเพิ่มเป็น3ชิ้นแต่ว่าตอนนี้ผมมีการใช้ในส่วนของช่องสล็อตครบเรียบร้อยแล้วก็เลยจะไม่สามารถใส่ชิ้นที่3ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของไอเทมหลอดทำออฟเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สามารถทำในส่วนของตัว Great Shoot ได้ โอเคทีนี้เราก็มาเรียงออฟกันเลยนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวโซก็คืออิคุสุเทรุโซจากนั้นก็ตามด้วยในส่วนของ Shoot VI Another History EXP Boost ขั้นที่3 Ripper แล้วก็ตามด้วย เกรสุชูโตะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Ripper นะครับถ้าหากว่าเรามีแค่2ชิ้นเนี่ยมันจะสามารถย้ายได้ก็จริงแต่ว่ามันจะติดแค่ 10% เท่านั้นนะครับบวกอีเวนต์อีก15ก็จะกลายเป็น 25% แล้วก็ความจริงนะครับถ้าหากว่าเราสามารถเพิ่มเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีกแค่ 10% เท่านั้นเองก็คือจะกลายเป็นในส่วนของ 20% แล้วก็บวกอีเวนต์15ก็จะกลายเป็นแค่ 35% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งในออฟที่เราจะไม่สามารถได้ให้ถึง100ได้นะครับแล้วก็ในการทำของครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าในส่วนของ Off Ripper มันจะหลุดไปก็ตามผมก็จะไม่ขอแก้แล้วนะครับคือในส่วนของ Off Ripper เนี่ยเหมือนใส่แบบมาลองดูตัวเองเฉยๆนะครับซึ่งความจริงเราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเราก็จะมีการบวก status ที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการบวกในส่วนของตัว EXP ทั้ง2ตัวนี้ก็คือมาจากตัว Another History แล้วก็ในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่3นะครับโอเคเราก็มาเริ่มกันเลย โอเคในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ที่เพื่ออัตราการติดเนี่ย 40% เท่านี้ก็สามารถดันให้มันเป็น100ได้ทั้งหมดแล้วแต่ว่าจะยกเว้นในส่วนของตัว Ripper นะครับแล้วก็อย่างบอกไปนะครับว่าถ้าหากตัว Ripper หลุดไปเนี่ยผมก็จะไม่มีการแก้ไขนะครับก็จะปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยโอเคเรามาพร้อมกันใน3 2 1
うん、失敗じゃないかな。
เย้บ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ แล้วนั่นก็เป็นวิธีการทำออฟนะครับ ก็อาจจะมีการหลุดในส่วนของตัว Ripper ไปก็จริง แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักของเราก็จะอยู่ที่เป็นการทำในส่วนของตัว Another History กับในส่วนของตัว EXP Boost ขั้นที่ 3 ให้ได้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ EXP มาอย่างละ 10% แล้วก็ทีนี้นะครับก็คือจะเป็นการเพิ่ม EXP จากตัวอาวุธตัวนี้นะครับ แต่ว่าอาวุธตัวเนี้ยมันเป็นอาวุธแบบเก่า ซึ่งอาวุธแบบเก่านะครับ วิธีการตีบวกของมันเนี่ยมันจะเป็นการใช้ในส่วนของตัวกินเดอร์ซึ่งใช้กินเดอร์แล้วก็เป็นการวัดดวงตีบวกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงตีบวก 10 แล้วก็ถามว่าถึงตีบวก 10ปุ๊บเราก็สามารถทำการปลดล็อกในส่วนของตัว Orb Potential ออกมาได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอทำการตีบวกในส่วนของอาวุธตัวนี้ก่อน
君は。素晴らしく運がいいな、君は。
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการตีบวกเป็นบวก 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าอาวุธเนี่ยมันเป็นอาวุธแบบเก่า เราก็จะไม่สามารถทำการตีบวกให้มันกลายเป็น 11 12 ได้นะครับ มันก็คือเป็นการเราต้องทำการตีบวกถึง 10 จากนั้นก็ต้องมีการออกไปทำการปลดล็อก Orb Potential นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อตรงส่วนนี้ แล้วเราก็เลือกในส่วนของอาวุธตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของตัว Orb ทองออกมา ซึ่งในตอนเลเวล1นะครับ มันจะมีการเพิ่มในส่วนของ EXP ให้กับเรา 4% นะครับ โอเคทำการปลดล็อกมา
素晴らしく運がいいな、君は。
โอเคทำการปลดล็อกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธ OT อาวุธเก่านะครับ มันจะเป็นอาวุธที่เมื่อเราทำการปลดล็อกในส่วนของตัว Orb Potential ได้แล้ว เราก็ต้องมาเริ่มทำการตีบวกตั้งแต่ศูนย์ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็การตีบวกอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับว่ามันจะแบบมีขึ้นมีลงได้ด้วย ก็คือถ้าว่ามันแบบมีการล้มเหลวเนี่ย บางครั้งมันก็อาจจะมีการติดลบในเรื่องของการตีบวกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการตีบวกแบบคลาสสิกตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ขอทำการตีบวกไปจนถึงตอนที่ทำเป็น Orb Potential ขั้น 3 เลยก็แล้วกัน โอเคครับ ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาวุธธนูของ EO อันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอาวุธที่เป็นการเพิ่มในส่วนของตัว EXP ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมก็ทำการตีบวก แล้วก็ทำการปลดล็อกในส่วนของ Orb Potential เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ Orb Tom มันเป็น Level 3 เนี่ย มันจะมีการเพิ่มในส่วนของ EXP ให้อีก 10% นะครับ แล้วก็รวมกับตัว Another History แล้วก็ EXP Boost เนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับในส่วนของ EXP 10% ถึง 3 ตัวเลยนะครับ ส่วน status ก็จะเป็นตามนี้ มีการบวกพลังโจมตีใส่ R 125 พลังป้องกันอย่างละ 20 HP 20 แล้วก็ PP 7 ด้วยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าผมจะเสียในส่วนของตัว Reaper ไปก็ตามเนี่ย ก็ถือว่ามีการได้รับในส่วนของ EXP แล้วก็พลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Reaper ขอขยายในเรื่องของตัว Reaper นิดนึงนะครับ ที่เมื่อกี้นี้ผมเลือกที่จะใช้ในส่วนของตัว Reaper ที่แบบเป็นในส่วนของธาตุลมเนี่ย นั่นก็เพราะว่าอาวุธอันนี้ผมจะใช้ในการลงในส่วนของตัวโบนัส quest map โตเกียวนะครับ ซึ่งใน quest อันนั้นเนี่ยเราจะเจอศัตรูที่แบบเป็นการแพ้ธาตุลมซะส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะ ทำออฟที่แบบเป็นการโจมตีธาตุลมแรงขึ้น ก็เลยเลือกจะใช้ออฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่อยากจะไปทำตามเนี่ย จะไปวัดดวงในส่วนของตัวออฟริปเปอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติดนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของอาวุธตัวเนี้ยมันยังมีข้อดีอีก 2 อย่างก็คือ มันจะเป็นอาวุธที่ทุกคลาสสามารถถือได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นอาวุธ all class แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นอาวุธที่จะมีท่า PA ติดมากับตัวอาวุธด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็น PA ในส่วนของตัว Master Shoot หรือก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้คลาสที่แบบว่าไม่ได้สามารถใช้ในส่วนของ RPA ของ Class Braver ได้นะครับ ก็ยังสามารถใช้ในส่วนของ PA ตัวนี้ได้อยู่เนื่องจากว่ามันเป็น PA ที่ติดมากับตัวอาวุธนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยถ้าหากว่ามีการอัปเดตในส่วนของเลเวลใหม่เข้ามา แล้วก็มีการลงในส่วนของ Bonus Quest เนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของอาวุธนี้ในการฟาร์ม EXP นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะไปทำตามนะครับแล้วก็อย่างนึงนะครับอาวุธอันนี้เป็นอาวุธที่ตอนเนี้ยไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ มันจะเป็นอาวุธที่ต้องไปซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของตัวออฟเนี่ยอาจต้องมีการไปปรับเปลี่ยนกันบ้างถ้าหากใครที่อยากจะมีการประหยัดงบ หรือว่าอยากทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน